เขาก็มาหา เขากินหญ้าอ่อนนะคะ ไก่ต๊อกค่ะ ไปไหนก็จะไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ตามกันไป นี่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  เป็น วิ่งตามกันไป ไปไหนไปด้วยกัน อืม มีห้าตัวนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ค่ะ ไปไหนเขาก็จะวิ่งไปด้วยกัน ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีเรือ มีเรือแล่นผ่าน สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เราอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ จะพาไปเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อากาศวันนี้ดูไม่ ดูขมุกขมัว <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะ มาเดินออกกำลังกาย นี่ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะ กับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ พระจันทร์ยังอยู่กับเรานะคะ พระจันทร์ยังอยู่กับเรา ว้าว
เราต้อง